สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็จะมาตอบโจทย์น้องๆนะฮะเกี่ยวกับตัว มิกเซอร์ที่เป็นมิกเซอร์ธรรมดา อนาล็อกทั่วไปนะฮะกับ ที่เป็น ยู เอส บี นะแล้วก็มิกเซอร์ที่เป็น มัลติแทรค หรือจะไม่ใช่มิกเซอร์ที่เป็น Audio Interface ทั่วไปแล้วก็ Audio Interface ที่เป็น มัลติแทรค ก็มีนะนะฮะมันแตกต่างกันคือมันแตกต่างกันตรงที่หน้าตาเฉยๆหน้าตาที่มันไม่เป็นมิกเซอร์กับหน้าตาเป็นปกติอ่ะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้เห็นภาพนะฮะตอนนี้ผมมีตัว Audio Interface ที่เป็น Cyber นะฮะ ยู อาร์ สอง สี่ ซี ที่มันมีสอง Channel แบบนี้ปกตินะฮะ อันนี้ก็ลักษณะเป็น Audio Interface หน้าตาเป็นกล่องแบบนี้นะกล่องเหลี่ยมๆทั่วไปนะ มันพอดีว่า แบบนี้อ่าโอเค นี่ ที่เราเคยเห็นกัน Audio Interface แต่มันก็มี Audio Interface ที่มันเป็นหลาย Channel เยอะๆเยอะๆแล้วก็เป็นมัน Multi Track ด้วยนะฮะบางทีเขาเรียกว่าเป็น rack นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวจะทำให้เห็นภาพว่าระหว่าง Multi Track กับไม่ Multi Track มันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ ตัว ยู อาร์ สอง ซี ซี นะ ยู อาร์ สอง ซี ซี ตัวนี้ มันก็จะออกเป็นสอง Channel นะฮะสอง Channel ที่สามารถแยกกันออกได้เป็น ความแตกต่างกันเลยนะฮะเช่นเราบอกว่า เราตั้งสร้าง track ขึ้นมาใน Channel ที่หนึ่ง แล้วอีก Channel หนึ่งก็สามารถสร้างอีกได้ track หนึ่งเป็นสอง สอง track นั่นเองนะฮะเขาเรียกว่าสอง track นะเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอแล้วกันผมจะ capture หน้าจอก่อน เดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนว่า capture มันขึ้นหรือเปล่า อ่ะ เข้าไปใน Cubase เลยก็ได้นะครับพวกโปรแกรมบันทึกเสียงทั่วๆไปนี่เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพว่า ถ้าเกิดผมสร้าง track ขึ้นมาแล้ว ผมเสียบ Channel Channel หนึ่งมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคเปิดมาที่ empty นะฮะ ถ้าเราจะเช็คตัวว่าเราใช้งานอยู่ก็คือตัวนี้มันขึ้นอยู่แล้วเนี่ย Steinberg Active หมดเลยเห็นไหมฮะ Input I ก็คือ Input slash O O คือ output นั่นเองนะฮะ อันนี้ output ออกสอง channel แอล อาร์ นะฮะ input สามารถแยกได้เป็นสอง channel เช่นกันนะฮะ input หนึ่งเอ่อ input สองนะฮะ ถ้าเรามาสร้าง track ตรงนี้เราสามารถที่จะ สร้าง track input หนึ่ง หรือ input สอง ก็ได้ หรือจะทำ input หนึ่ง สอง ให้เป็น stereo ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ให้เห็นภาพนะฮะ อันนี้ในกรณีทั่วๆไปนะ แล้วก็ เป็น mono นะฮะ หรือว่าเป็น stereo อ่ะมันขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ hardware input นะฮะ hardware input ของเรา channel หนึ่งเป็น mono นะฮะ channel สองก็เป็น mono อ่าผมจะสร้าง channel หนึ่งขึ้นมา mono นะฮะ อันนี้ เขียนว่า channel หนึ่งแล้วกันจะได้เห็นภาพนะฮะ ซี เอช หนึ่ง ปรับเข้าไป ผมจะสร้างขึ้นมาอีก track หนึ่ง เป็นช่องใหม่ช่องที่สองนะฮะ ก็คือ ซี เอช สอง ซี เอช สอง นี่ อันนี้คือให้เห็นภาพว่ามันสามารถเป็นสอง track ได้อย่างไรนะฮะ เช่นผมจะต่อไมโครโฟนนี้เข้าไปนะฮะ ไมโครโฟน นี่ไมโครโฟนไมค์ instrument ทั่วไป เข้าไปที่ช่องหนึ่งก่อนนะฮะ ไป channel หนึ่ง เปิด กดเข้ามา ตอนนี้มันต้องมีสัญญาณแล้วนะฮะ โอเค โอเค test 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 อ่ามันจะมีสัญญาณที่ channel หนึ่งเท่านั้น มันก็ลักษณะคล้ายๆกันกับตัว multi track นะฮะ แต่ตัวนี้ จะแยกเสียงออกได้ แต่ละชิ้นเลยนะฮะแต่ละช่อง ช่องหนึ่งกับช่องสองไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะ คนละเสียงกัน เราก็เอา มา mix ได้เช่นกัน อันนี้วิธีการใช้งานสำหรับ Channel หนึ่งกับ Channel สองนะอ่ะผมก็ลองอัดพร้อมกัน มันก็จะมีเสียงเฉพาะ Channel หนึ่งเท่านั้นนะฮะ จะมีสัญญาณขึ้นเฉพาะ Channel ที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ที่ผมพูดอยู่มีสัญญาณขึ้นเฉพาะ Channel หนึ่งเท่านั้น ตัว Channel สองต้องไม่มีอะไรขึ้น เพราะว่า เราไม่ได้เสียบอะไรนะฮะ เราไม่ได้เสียบอะไรนะ วันนี้ผมจะสลับบ้าง สลับมาเสียบ Channel สองดูบ้างนะฮะ อึบมา อันนี้เสียบ Channel สองนะ มันก็ต้องดังที่ Channel สองนะฮะ Test Test เห็นไหมฮะ Channel หนึ่งไม่มีสัญญาณเสียงแล้วนะฮะ อันนี้จากหน้าจอนะ <laughs> ไม่มีสัญญาณเสียงเรียบร้อย เสียงสองตัวสามารถแยกกันได้ เราได้สอง track นั่นเอง เรียกว่าสอง track นะฮะ ความแตกต่างที่ ทำได้ในสอง track อ่า เดี๋ยวผมจะสร้าง Channel ขึ้นมาอีก Channel หนึ่งด้วย เป็นสเตอริโอนั่นเองนะฮะหนึ่งและสอง เช่นกัน อันนี้เราไม่อัดเสียงแล้ว เราจะอัดเสียงเฉพาะ ตัวนี้มันจะออกเป็นสเตอริโอ แต่ถ้าเราเสียบอยู่ Channel ใด Channel หนึ่ง มันก็จะออก Channel เดียวนั่นเองนะอ่าผมลองดู อัดเข้าไป test test one two test one two เห็นไหมฮะ ลูกคลื่น มันขึ้นแค่ Channel เดียว ก็เท่ากับว่าเราสามารถมีอุปกรณ์สองชิ้นอัดเสียงต่างกันได้นะฮะ ออกเป็นสเตอริโอได้นะฮะ อันนี้ใครจะมีใครอัดแบบว่าเอ่อกีตาร์สองตัวอะไรประมาณนั้นพร้อมกัน เหมือนเราจะเสียงพร้อมกันกับเพื่อน เสียบกีตาร์ช่องหนึ่งเราเป็นลายเอ่อ อะไร line rhythm อีกตัวหนึ่งเป็นคนโซโล่ได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ทำให้เห็นภาพเลยหนึ่งกับสองเสียงต่างกัน แล้วก็ เรามา mix เสียงได้ แต่ถ้าเราอัดเป็นสเตอริโอแบบนี้ มันก็จะอยู่ในไอ channel เดียวกันใน track เดียวกันแบบนี้ แต่ว่าคนละเสียงนะ เสียงซ้ายขวาต่างกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการเลยมันสามารถทำอะไรได้มากมายหลากหลายมากนะฮะอ่ะผมถ้าผมย้ายไมค์ออกมาไปเสียบอีก แอนไหมฮะมันจะอยู่ลึกขึ้นอีกไปไปอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วติดไหมฮะ อยากไม่ติด โอเคเห็นไหมฮะรูปคลื่นมันไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะที่เป็น channel ของ เรียกว่า แอล อาร์ นั่นเองฮะมันแยก แอล อาร์ หนึ่ง สอง นะเอ๊ะสงสัยจะไม่ติดนะเนี่ย <laughs> พอเสียบเข้าเสียบออกตลอดมันไม่ติดแล้วโอเคไม่เป็นไรเท่ากับว่ามองเห็นสัญญาณแล้วเรียบร้อยเนาะ นะ อันนี้จบนะฮะจบใน channel ใน track สำหรับสอง track มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ความแตกต่างมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเปิดฟังให้ดูก็ได้นะฮะความแตกต่างมันจะเป็นอย่างไร ผมปิด channel นี้ก่อนนะฮะที่อัดเสียงมามันจะมีเสียงอยู่เฉพาะ channel เดียว
นะฮะ จะมีสัญญาณขึ้นเฉพาะ channel ที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะ
อ่า channel ที่หนึ่งผมปิด
นะฮะ
channel ที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรนะฮะ เห็นไหมฮะเงียบ
ตัว channel สองต้องไม่มีอะไรขึ้นพบ
อันนี้ถ้าเกิดว่า channel หนึ่ง
test test
ดัง channel สองปิด
เห็นไหม
channel สอง channel หนึ่งก็ไม่ดังประมาณนั้นเองนะ อันนี้ก็คือสอง track นะฮะอัดได้สอง track เสียงต่างกันได้นะ เริ่มต้นต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัว มิกเซอร์ตัวนี้นะฮะที่เป็น multi track นะฮะความแตกต่างเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกันผมขอเซตแป๊บเดียวนะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เสียบเจ้า Signature สิบสอง Multi Track เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือออกลาย ยู เอส บี นะตอนนี้ ตัวนี้ Multi Track มันแตกต่างกันยังไงกับ Analog ปกตินะฮะ Analog ปกติมันก็เหมือนกันเลยฮะการใช้งานเหมือนกันหมดนะฮะในเรื่องของพวก Equalizer ต่างๆ ก็ Volume ต่างๆ เหมือนกันหมดกับ Analog ความแตกต่างเกิดขึ้นก็คือมีแค่ตรงนี้นะฮะก็คือ ในแต่ละ Channel มันจะมีคำว่า ยู เอส บี นะฮะเห็นไหมฮะ ยู เอส บี อาร์ ที เอ็น นะฮะเกิดขึ้น ถ้าเรากดมันก็เท่ากับว่าเราจะใช้ Channel นี้เป็น Input นะฮะ Input ที่ต่อเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่จะสามารถแยกแต่ละ track ที่คนละเสียงกันได้นั่นเองเวลาเราอัดเสียงเสียงมันก็ใส่อะไรเข้าไปเสียงใน Channel ไหนมันก็จะเป็นเสียงนั้นนะฮะเช่นเราเสียบกีตาร์เป็นเสียงนี้อันนี้เป็นไมโครโฟนเสียงร้องอันนี้เป็นเบสอันนี้เป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะเสียงมันก็จะแยกกันชัดเจน แยกเป็นแต่ละตัวเลยนะฮะเราก็สามารถเอาจะนำไปใช้งานในพวกแบบ บันทึกเสียงการแบบพวกไลฟ์สดหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเล่นสดเล่นอะไรอย่างนี้ได้หรือว่าเล่นเป็นวงทำ YouTube เป็น cover เป็น band ประมาณนั้นก็สามารถเอา Input เข้ามาแล้วก็มา mixing ในโปรแกรมได้อีกทีนะนี่คือความแตกต่างคือมีลายที่เป็น ยู เอส บี ขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะส่วนอื่นๆก็ จะเหมือนกันกับ ตัว Mixer Analog ทั่วๆไปหรือเป็น ยู เอส บี ที่ออกเป็นสอง track เหมือนกับตัว Steinberg เช่นกันนะฮะแต่ตัวนี้มันมีทุกช่องเลยนั่นเองนะฮะมีทุกช่องเลย ยู เอส บี ทุกช่องโอเค นะ ลักษณะการ บันทึกเสียงเข้าไปก็จะเหมือนกับคล้ายๆตัวสอง track นั่นเองนะฮะที่ผมทำให้ดูในของ ยู อาร์ สอง ซี ซี เดี๋ยวมาอัดมาดูกันที่หน้าจอนะฮะ
อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไป ตรงนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ มีเสียงเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ มี Soundcraft Input Output อะไรขึ้นมาแล้วนะฮะสิบสอง สิบสาม อันนี้คือ Output เพราะว่าที่เราเปิดนี้มันคือเป็นเสียงนะฮะ เสียงที่เราจะให้มันออก แต่ว่าผมไม่ได้ต่อลำโพงตัวนี้ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ผมจะทำให้เห็น Input ก็แล้วกันนะฮะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับตัวที่เป็นสอง track ก็คือเสียงไม่เหมือนกันได้นะเสียงต่างกันได้นะ เดี๋ยวมาเข้าเป้าที่ Cubase นะฮะ มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะฮะว่า พอเป็น มัลติแทรค แล้วมันจะมีอะไรบ้างนะฮะที่เกิดขึ้น โอเค cap ยังไง อ๋อ cap เจอ เดี๋ยวลืม cap อ่ะเราเข้าไปที่ Studio Setup ได้เลย เห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่าที่เป็นพอเป็น Soundcraft Input มันเยอะขึ้นนะฮะ Input I เช่นเดิม I คือ Input O คือ Output นะฮะ Input เกิดขึ้นมา สิบสี่ Channel เลยนะฮะ สิบสี่ Channel แล้วก็มี Output สิบสอง Channel สำหรับตัว Soundcraf Signature นะ สิบสอง นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตามันก็เป็นแบบมิกเซอร์ปกติทั่วไปนั่นเอง อันนี้เหมือนกันเลยฮะ ถ้าเราเราจะสร้าง track ขึ้นมา เราก็ add track ขึ้นมา audio นะฮะ จะใช้ Channel อะไรเสียงอะไรก็ เซฟให้เป็นเสียงนั้นตามความต้องการของเรา อ่ะอยากยกตัวอย่างเช่น ผมเอาช่องแรกเป็น mono ใช่ไหมฮะ มันเป็น mono ผมก็ตั้งชื่อว่าตัวนี้มันคือกีตาร์นะฮะ แบบนี้ อ่า channel ทั่วไป channel ที่สอง ผมจะให้ตัวนี้เป็นเป็นเบส B A S S นะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่เสียงแยกกันชัดเจนแล้ว เสียงแยกออกจากกันเลยนะฮะ ต่อไปผมจะเอาตัวนี้เบอร์สามให้มันเป็น กระเดื่องกลองนะฮะ เป็น bass drum แบบนี้ได้เลยนะฮะ คือต่อกลองชุดต่อไมค์ได้เลย bass drum นี่ที่ทำให้เห็นภาพเฉยๆนะ ที่เราสามารถสร้าง track ได้ channel ที่สี่ ผมให้เป็นเป็น snare แบบนี้ได้นะฮะ อันนี้คือทำให้เห็นภาพนะยังไม่ได้อัดให้ดูจริงๆ แต่ว่าพออัดแล้วเสียงมันจะแยกออกไปชัดเจนเลยนะฮะ ไม่ จะไม่รวมกันนะ ไปถ้าอันที่ห้าผมตั้งให้เป็นอะไรอีกอ่ะ เป็น hi-hat อย่างนี้ อันนี้โอเคนะฮะ พอจะเห็นภาพแล้วเนาะบางๆแบบนี้ ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ ถ้าเราอัดเสียงเข้าไปโดยแต่ละ channel ที่เราจะใช้งานแบบนี้ เสียงมันก็จะ อ่า ผมไม่ทำให้เห็นภาพเหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะ เสียบเป็นไมค์แล้วกัน นี่ ไมค์ channel แรก ผมเสียบเข้าไป เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ผมเปิดไฟ Phantom Power ผมจะเปิด volume ไงก็แล้วแต่ฮะ เสียงมันจะไม่เข้านะฮะ เพราะว่าเราใช้ channel เดียว มันจะแยกเสียงออกจากกันนะ เดี๋ยวลองดู กดอัดพร้อมกันไปเลยก็ได้ Test test one two test test one two เห็นไหมฮะ พอผมอัดออกมาใน Channel มันจะขึ้นแค่ Channel แรกนะฮะ ที่มีเสียงขึ้นมานะฮะ test test Channel ที่ หนึ่ง มันจะมีสัญญาณเข้ามานะฮะ อันนี้ก็เท่ากับว่าที่เราบอกว่าตั้งชื่อว่าเป็นกีตาร์นั่นเองนะพอมาผมจะหยุดหยุดก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Channel อีก Channel หนึ่ง ใส่อันนี้คือเปิด volume ไว้ได้เลย volume ให้หมดได้เลยนะฮะไม่มีปัญหา ผมใส่ Channel ที่สอง เหมือนกัน เปิดปิดไฟ Phantom Power นิดนึง เอาอัดต่อไป Test test one two test test one two เห็นไหมฮะ Channel อื่นไม่มีสัญญาณนะฮะ มีเฉพาะสัญญาณ Channel ช่องนั้น จริงๆเราเปิดหมดเลยนะฮะ ความแตกต่างเนี่ยทำไงให้เห็นภาพ ก็คือลักษณะมันเป็นแบบนี้แหละนะฮะ ก็คือใช้งานแล้วเสียงมันจะ แตกต่างกันออกไปเลยนะฮะ จริงผมอยากจะเสียบให้เห็นหลายๆอย่างนะ แต่ว่าเอาไว้เห็นแบบนี้ก็พอนะฮะ พอเปิดแล้ว Channel มันจะไม่รวมกันนะฮะ ให้เห็นภาพ โอเค แบบนี้ แต่ถ้าบอกว่าเรามีหลายอย่างเล่นพร้อมกันอ่ะ มันก็จะเห็นภาพนี้ผมอยู่คนเดียวผม <laughs> จะเล่นอะไรพร้อมกันหลายอย่างได้ไม่ได้นะ มันก็วุ่นวายนิดนึงประมาณนั้น เสียงก็จะแยก Channel กันชัดเจนแบบนี้นะฮะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะมา mixing ในแต่ละตัวได้นะฮะ แล้วก็ แยก Channel ในการ mix ใส่เอฟเอฟเฟกอะไรต่างกันไปได้นะฮะ โดยที่ output ออกมามันก็เป็น แอล อาร์ อยู่ดีนะ จริงๆแล้วอ่ะ output แต่ว่าเราสามารถผสมเสียงให้มันแบบอยู่นิดนึงตรงนี้ อ่า เช่น ตรงนี้เราไว้แค่นี้นิดนึง pan ไปนิดเดียว มันก็จะเห็นชัดเจน อ่าตรงนี้ pan ไปอีกนิดนึง อะไรเงี้ย pan ไปเยอะหน่อยอะไร มันก็จะทำให้มีมิติเสียงมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ง่ายกว่าการ mixing นั่นเองนะฮะ ในแต่ละชิ้นสำหรับการเหมือนกับเราเล่นเล่นสดเล่นอะไรพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์มากกว่าสำหรับตัว multi track นะฮะ เรามาโปรแกรมใหม่ก็มา mix เสียงใหม่ แล้วก็ จะใส่เอฟเฟกต์อะไรใหม่ได้หมดเลยนะฮะ เพราะว่ามันแยกชิ้นกันหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ความแตกต่างก็ เห็นภาพแล้วนะ ผมว่าคิดว่าน่าจะเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่อง Input ด้วย Output ด้วยนะฮะ มันจะเยอะขึ้นนะฮะสำหรับ Multi Track แต่ถ้าบอกใครไม่ใช่ Multi Track มันก็จะขึ้นแค่สองนะฮะ โดยปกติแล้วจะขึ้น หนึ่ง กับ สอง เท่านั้นนะฮะ Input หนึ่ง Input สอง Output หนึ่ง Output สอง นะฮะ ก็เป็น แอล อาร์ อะไรแบบนั้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและท่านที่สนใจนะฮะ กับการใช้งานพวกมิกเซอร์ต่างๆ หรือ Audio Interface มันก็ไม่ใช่แค่หน้าตาเป็นมิกเซอร์อย่างเดียว ก็เป็น Audio Interface ด้วย แล้วก็มีหลาย Channel เช่นกันนะฮะ ก็สามารถเป็น Multi Track ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบมิกเซอร์เท่านั้นนะ โอเคครับผม Multi Track ก็ แยก track ได้แต่ละ track โดยที่เราเสียงไม่รวมกันนะฮะแต่ถ้าบอกว่าเป็น track เหมือน ยู อาร์ สองสี่ สี่ แยกได้สอง track ที่เสียงจะไม่รวมกันนะฮะแต่โดยปกติแล้วเหมือนกับมิกเซอร์อื่นๆทั่วไปอาจจะอัดออกมาแล้วเสียงรวมกันหมดเลยก็มีนะฮะมันขึ้นอยู่กับราคาแล้วก็ขึ้นอยู่กับสเปคของแต่ละเครื่องเหมือนกันนะฮะก็ลองอ่านสเปคของเขาก่อนก่อนที่จะสั่งซื้อมาก็จะเห็นภาพนั่นเองนะฮะโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ กับเพื่อนๆพี่น้องเป็น guideline ด้วยนะฮะหวังนี้ก็จบแต่เพียงนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปน่าจะยาวเหมือนกันนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ